คนที่อยากจะหันมาประกอบอาชีพเทียนหอม
นะครับ อาจจะให้ ให้อาจารย์ทิ้งท้ายไว้นิดนึงดีไหมครับว่าเกิดว่าใครสนใจอยากจะติดต่อว่าไปเรียนที่ไหนอยากจะ
ค่ะ
ข้อสำคัญนะคะใน
จะต้องติดต่อยังไงบ้างครับ
ค่ะ
การทำเทียนเนี่ยค่ะเราจะต้องพัฒนารูปแบบ ออกมาใหม่ๆนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ไม่ซ้ำกับท้องตลาด แล้วก็ทดลองของสินค้าเราก่อน
ค่ะ
เพื่อ
ครับ
เราจะได้ให้ลูกค้าเขามั่นใจและเราสามารถไป present ให้เขาได้ทราบถึงคุณสมบัติของคุณภาพของสินค้าเราด้วยค่ะ
ครับแล้วถ้าคนสนใจจะ
ค่ะตอนนี้ยังเปิดสอนอยู่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เปิดสอนอยู่ค่ะ
สมัครได้ที่ไหนคะ
ก็ที่โทรเบอร์โทรที่ ข้างหน้าจอค่ะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นท่านผู้
ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ
ติดต่อ
ชมดูหน้า
นะครับ
ได้เลยค่ะ
จอได้เลย
นี่ครับทั้งนั้นวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุภาเพ็ญมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแต่ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงตลาดคนตลาดงานนะครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคนไทยด้วยนะครับที่มีกรมการจัดหางานคอยส่งเสริมการมีงานทำการคุ้มครองคนหางานรวมถึงการให้บริการข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานที่ทันสมัยโดยมีภารกิจที่สำคัญอยู่สี่ประการดังต่อไปนี้ครับการบริการจัดหางานในประเทศเพื่อให้ประชาชนมีงานทำและมีรายได้ที่เหมาะสมลดปัญหาการว่างงานและการขาดแคลนแรงงานรวมถึงการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานยังต่างประเทศโดยควบคุมดูแลให้ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเป็นธรรมการควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวในประเทศไทยให้มีความถูกต้องตามกฎหมายผ่านมาตรการการจัดระบบแรงงานต่างด้าวและการออกใบอนุญาตการทำงานการแนะแนวและส่งเสริมการประกอบอาชีพสำหรับผู้ที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานให้มีความรู้และทราบถึงความถนัดในการประกอบอาชีพของแต่ละบุคคลการคุ้มครองคนหางานไม่ให้ถูกหลอกลวงไปทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศกรมการจัดหางานสร้างงานและอาชีพให้กับแรงงานไทย สายด่วนกรมการจัดหางานโทรหนึ่งหกเก้าสี่โดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน
สวัสดีครับ สวัสดีนพดล เดือนหน้านี่คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ฮะ
ช่วงนี้ออเดอร์มันหมด ไว้ค่อยว่ากันใหม่
แล้วผมจะเอาอะไรกินนะครับนาย
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะจ่ายค่าชดเชยให้คุณตามกฎหมาย ครบถ้วนเลย โอเคไหม
ครับครับโอเคแล้วผมจะได้อะไรบ้างครับ
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างครับโดยลูกจ้างที่ทำงานมาครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ยังไม่ถึงหนึ่งปีคุณจะได้รับค่าชดเชยสามสิบวันครับถ้าทำงานครบหนึ่งปีแต่ยังไม่ถึงสามปีคุณจะได้รับค่าชดเชยเก้าสิบวันแต่ถ้าคุณทำงานมาครบสามปีแต่ยังไม่ถึงหกปีค่าชดเชยจะสูงขึ้นถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันและถ้าคุณทำงานมาครบหกปีแต่ยังไม่ถึงสิบปีคุณจะได้รับค่าชดเชยสองร้อยสี่สิบวันและสำหรับคุณที่ทำงานตั้งแต่สิบปีขึ้นไปคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยสามร้อยวันครับนอกจากนี้ยังมีค่าชดเชยพิเศษนะครับที่เรียกกันว่าค่าบอกกล่าวล่วงหน้าหรือที่เรารู้จักกันดีว่าค่าตกใจนั่นเองครับสายด่วนผู้ใช้แรงงานโทรหนึ่งห้าสี่หกโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานแรงงานยิ้มได้โดยสำนักงานประกันสังคม สุรชัยบริษัทปิดกิจการ ว่าง สมรเจ้านายอยากได้เลขาใหม่อ้อๆว่าง อาคมประกาศลดคนงานโดนก่อนคนแรก ว่าง นิตยาลาออกไปประกวดร้องเพลง นี่ก็ว่าง การถูกเลิกจ้างย่อมก่อให้เกิดปัญหากับผู้ใช้แรงงานทุกคนนะครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนกับกองทุนประกันสังคมหากถูกเลิกจ้างหรือว่าต้องออกจากงานคุณจะได้รับความคุ้มครองจากกองทุนประกันสังคมต่อไปอีกหกเดือนครับแต่ที่สำคัญท่านต้องรีบไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ว่างงานณสำนักจัดหางานของรัฐภายในสามสิบวันนับแต่วันแรกที่ออกจากงานเพื่อรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากกองทุนประกันสังคมครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับสายด่วนประกันสังคมโทรหนึ่งห้าศูนย์หกหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ถึงแม้ว่าการว่างงานหรือว่าถูกเลิกจ้างจะก่อให้เกิดปัญหากับท่านนะครับแต่ว่าสำนักงานประกันสังคมยังคงให้ความคุ้มครองดูแลผู้ที่ถูกเลิกจ้างหรือว่าลาออกจากงานครับโดยผู้ประกันตนสามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนได้ง่ายๆที่สำนักจัดหางานของรัฐโดยใช้หลักฐานดังต่อไปนี้ครับแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานบัตรประจำตัวประชาชนรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ส่วนหนังสือรับรองการออกจากงานหรือว่าการลาออกและหนังสือให้ออกจากงานของนายจ้างนั้นถ้ามีก็อย่าลืมติดตัวไปด้วยนะครับเพียงเท่านี้หลังการพิจารณาเสร็จสิ้นคุณก็จะรับเงินทดแทนในระหว่างว่างงานพร้อมกับความช่วยเหลือในการหางานใหม่ให้กับคุณจากสำนักจัดหางานแต่หากยังไม่มีงานใหม่ที่เหมาะสมแล้วแล้วก็เราก็ยังมีบริการฝึกอบรมแรงงานเพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพและฝีมือแรงงานให้คุณกลับไปมีงานทำได้อย่างมั่นใจอีกครั้งครับเป็นยังไงบ้างครับกับความคุ้มครองจากประกันสังคมที่ไม่เคยทอดทิ้งคุณสายด่วนประกันสังคมโทรหนึ่งห้าศูนย์หกหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช
กลับเข้าสู่สถานีแรงงานนะครับแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่สองครับตลาดคนตลาดงานและแน่นอนนะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะมีตำแหน่งงาน
ค่ะ
ตามภูมิภาคต่างๆมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ภาคใต้เลยนะครับ
เชิญค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เริ่มต้นที่บริษัทไทแม็ก เอส ที อาร์ จังหวัดกระบี่นะครับบริษัทผลิตยางแผ่นและยางก้อนรับพนักงานฝ่ายผลิตสี่อัตราพนักงานส่งออกสามอัตราห้องแลบสองอัตรานะครับโทรศัพท์ไปได้ที่ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะครับหรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดกระบี่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนครดีซีจังหวัดนครศรีธรรมราชขายส่งเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์นะครับรับพนักงานขายรถยนต์มาสด้ายี่สิบอัตราพนักงานบัญชีหนึ่งอัตราพนักงานการบินหน้าเคาน์เตอร์สองอัตราพนักงานขับรถยนต์สามอัตรานะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บริษัทงานหนึ่งจังหวัดภูเก็ตนะครับขายปลีกสินค้าอื่นๆรับผู้จัดการร้านฝึกหัดสี่สิบอัตราทีเดียวนะครับพนักงานประจำร้านหนึ่งร้อยอัตราพนักงานขับรถสองอัตรานะครับสามารถโทรไปได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า แปด สาม สี่ ศูนย์ แปดนะครับ
นอกจากการประกาศรับสมัครงานผ่านทางหน้าจอของสถานีแรงงานแล้วนะคะเรายังมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะวันนี้เนี่ยจะพาไปหลายบริษัททีเดียวค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เริ่มกันที่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ให้บริการงานด้านวิศวกรรมอาคารนะคะ ซึ่งดูแลอาคารกว่า หนึ่งร้อย แห่งในกรุงเทพมหานครมายาวนานกว่า สิบเจ็ด ปี นั่นก็คือบริษัทพร้อมเทคโนเซอร์วิสจำกัดค่ะ ให้บริการบริหารงานระบบวิศวกรรมในอาคาร ทั้งระบบไฟฟ้า แอร์ น้ำ ระบบเสียง และก็อื่นๆ ในสำนักงานอาคารสูง ตอนนี้มีลูกค้าใช้บริการกว่า หนึ่งร้อย อาคารในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในภูมิภาคด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังรับสมัครผู้ร่วมงานหลายอัตรารองรับการเติบโตของบริษัทค่ะ เช่น วิศวกรจบการศึกษาด้านวิศวกรรมไฟฟ้า เครื่องกล มีใบกวสามัญ แล้วก็ภาคี ห้าสิบ อัตรานะคะ ช่างเทคนิคอาวุโสประสบการณ์ สอง ปี ช่างเทคนิคประสบการณ์ หนึ่ง ปี สองตำแหน่งนี้รับผู้จบการศึกษาระดับปวสถึงปริญญาตรี
ครับ
สาขาอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง ตำแหน่งละ ห้าสิบ อัตราค่ะ
โอ้ รับเยอะนะครับ
ช่างเทคนิคงานก่อสร้าง สาขานี้ต้องจบการศึกษาระดับ ปวช ถึง ปวส
ครับ
งานก่อสร้างโดยตรงนะคะจำนวน ห้าสิบ อัตรา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งชายและหญิง หนึ่งร้อย อัตรา ทางบริษัทเขาจะมีที่พักให้พนักงานในต่างจังหวัดนะคะ มีประกันอุบัติเหตุแล้วก็ประกันสุขภาพให้พนักงานด้วย
อืม ครับ
ทางบริษัทยังฝากบอกมาอีกนะคะ บอกว่าทางบริษัทนั้นพร้อมที่จะฝึกอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับพนักงานด้วย อย่างเช่น เรียนมาไม่ตรงค่ะ
อืม ครับ
ไม่ตรงตำแหน่งที่ตัวเองจะมาสมัคร อย่างเช่นเรียนเป็นช่างไฟฟ้ามา แต่อยากจะมาทำงานด้านช่างแอร์
ครับ
บริษัทบอกว่ามาเลยยินดีฝึกให้ แล้วก็บรรจุเป็นช่างแอร์นะคะ
อืม ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดสนใจตำแหน่งงานกับบริษัทพร้อมเทคโนเซอร์วิสจำกัด ติดต่อสอบถามที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หก หก ถึง เจ็ดสาม ต่อ สามศูนย์หนึ่ง ถึง สามศูนย์เก้า ค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมตอนนี้หน้าจอตำแหน่งงานกำลังทยอยกันขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าจดไม่ทันก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่สายด่วนแรงงานของเราในคืนวันนี้นะครับ
ค่ะ
ของผมมีอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เป็นชื่อบริษัทเซ็นทรัลวัตสันจำกัดนะครับ เป็นบริษัทผู้ค้าปลีกสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงามที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปและเอเชียนะครับ
อืม
มีร้านสาขาในเมืองไทย